สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ จากร้านมีนาแอนศิลาการช่าง พอดีได้ไปเจอเครื่องซักผ้าเก่าๆนะครับ ที่เขาขายอยู่ที่ร้านขายของเก่าบุษกรโคกจานนะครับ ก็เลยซื้อ มาทดลองซ่อมนะครับ หรือว่ามาซ่อมแซมเพื่อใช้งานนะครับ มาลองดูว่า เรา ทำความสะอาดแล้วใส่บอร์ดใหม่เข้าไปนะครับ ซ่อมแซมเข้าไปมันจะยังใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ดูตามสภาพนะครับ แต่ละจุดนะครับ ก็คือว่าอาการนี้ก็โอ้โหดู ล้อแร่นะครับ แม้กระทั่งบอร์ดเองนะครับ ก็ยังสภาพย่ำแย่นะครับ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่พ่อแม่นะครับ ตามบ้านเรือนนั้นไม่ต้องการและขายทิ้งไปนะครับ พอดีว่าทางร้านเราไปเจอ นะครับ ก็เลยนำมา ซ่อมแซมใหม่นะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มล้างกันครับทำความสะอาดกันหน่อยนะครับ เพื่อจะนำกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ สภาพมันก็อาจจะสกปรกหน่อยนะครับ แต่เราก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ ในการล้างนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าตรงไหนมันสกปรกมากนะครับ เราก็ใช้ทินเนอร์นะครับ ชุบ เอาผ้าชุบทินเนอร์นะครับ มาเช็ดเช็ดถูๆหน่อยนะครับ คราบสกปรกมันก็จะละลาย ออกง่ายง่ายได้นะครับ ก็ลองดูนะครับจากนั้นก็เอาน้ำ มาฉีดล้างออกไปนะครับ ช่วงที่เรากำลังทำความสะอาดนะครับ เราไม่ต้องกลัวว่าสิ่งไหนมันจะเสียหายนะครับ เพราะยังไงจุดไหนที่มันใช้ไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ เราเน้นไปที่ทำให้เครื่องมันสะอาดก็พอนะครับ ตรงส่วนไหนนะครับที่มันสกปรกนะครับ เราก็แกะมันออกมานะครับ แกะฝามันออกมานะครับ แล้วก็ฉีดนะครับ เข้าไปนะครับ ถ้ามันไม่ออกนะครับ ก็ใช้ทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์ผสมสีเราเนี่ยแหละครับ มาเช็ดคราบที่มันฝังแน่นนะครับ มันก็ช่วยได้นะครับ มันช่วยเราได้นะฮะ ในการสลายคราบนะครับ หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดเครื่องซักผ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเดินสายไฟนะครับ เพื่อ จะต่อเข้ากับบอร์ดนะครับนี่ครับ ผมได้ทำการเดินสายไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สายไฟมันมีข้อจำกัดนะครับเพราะว่าเราไม่มีสายไฟมากมายนักนะครับ เราก็เอามานำมา ตัดต่อกันเอานะครับ แล้วเราจะมาทำ เครื่องหมายที่ปลายสายนะครับ ว่าสีไหนไปจ้ำที่จุดไหน สีไหนไปจ้ำที่จุดไหนนะครับ โดยนะครับเราจะ ทำการเขียนนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อกันลืมครับ กันลืมนะฮะ เพื่อกันลืม เราจะได้รู้นะครับว่าปลายสายนี้ จ้ำตัวไหนนะครับ นี่อย่างปลายสายแดงนะครับจะเป็นลายนะครับ ส่วนสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น neutral นะครับ นี่เห็นไหมครับส่วนนี้ก็จะเป็นกาวหรือว่าเป็น neutral รวมนะครับหรือว่า common รวมนั่นเองนะครับนี่ครับ สายนี้ ตัวนี้ครับมันจะวิ่งลงไปที่ ไปจ้ำต่อระหว่างมอเตอร์เดินน้ำกับมอเตอร์ปั่นนะครับแล้วก็จะมาจ้ำตัวพ่วงต่อกับตัวนี้ครับเห็นไหมครับตัววาล์วน้ำนะครับ มันจะจ้ำอยู่3จุดเนี่ยเป็นที่เดียวนะครับ นอกนั้นเราก็จะแยกมานะครับ ส่วนเหลืองก็เป็นมอเตอร์เดนนะครับเขียวเป็นวาล์วน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ นี่เพื่อเราจะมานี่ครับต่อเข้ากับบอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้จะเป็นบอร์ดแปลงจีนนะครับนี่ครับรุ่น SXY 2002 นะครับที่มี ขายทั่วไปนะครับตามท้องตลาดนะครับ อันนี้แล้วก็ไปซื้อมาในตัวอำเภอนะครับก็มีขายนะครับ เป็นแนวทางที่เราจะมาลองซ่อมแซมเพื่อใช้งาน ในบ้านเรือนหรือว่าส่วนตัวของเราเองนะครับ เมื่อเราเจอเครื่องซักผ้า เป็นอัตโนมัตินะครับแต่เปิดว่า เจ้าตัวบอร์ดเดิมนะครับมันใช้งานไม่ได้นะครับ มันใช้งานไม่ได้นะครับเราก็ ไม่ต้องไปซ่อมแซมให้มันเสียเวลาครับเราก็สั่งบอร์ด แปลงนะครับตัวนี้นะครับ มาใช้งานเลยนะครับเพียงแค่เราเดินสายไฟ ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาสายไฟเข้าจุดนี้แล้วมาออกจุดนี้นะครับส่วนตรงนี้เราจะต้องทากาวกันหนูไว้หน่อยนะครับ นี่ครับ ทากาวกันหนูไว้สักนิดนึงนะครับเพราะว่านี่เห็นไหมครับ นะรอยอารยธรรมมันยังมีเลยนะครับเนี่ย 3-4 รูเลยนะครับอันนี้เราจะทาไว้หน่อยเพื่อไม่ให้มันเข้ามากัดสายไฟของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำสายไฟมาต่อเข้ากับจุดนี้นะครับจุดต่างๆของบอร์ดนะครับเพื่อทดสอบว่า มอเตอร์นะครับ หรือว่าภายในอุปกรณ์ต่างๆมันทำงานไหมเมื่อเรา เริ่มกระบวนการซักหรือว่าปั่นแห้งนะครับ เริ่มจากสายแรกเลยนะครับ สีแดงนะครับ เราดูที่เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็น neutral หรือว่ากาวหรือว่า common รวมนะครับ2จุดนี้นะครับตรงนี้จะเป็นลายนะครับ ขั้วแรกเราใส่สีแดงเข้าไปนะครับ ปึ๊บ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นมอเตอร์ นี้ผม มันจะหมุนซ้ายและขวาผมจะไม่ จะไม่มีปลายสายจะไม่มีว่าสีอะไรนะครับเพราะว่าเราเน้นแค่ซ้ายกับขวา เราไม่จำเป็นต้องใส่สีนะครับเราจำได้ง่ายๆอยู่แล้วเราก็เสียบไปเลยนะครับ จะเสียบฝั่งไหนมันก็ซ้ายขวาอยู่ดีนะครับ เราเสียบเข้าไป นี่จุดแรกไปแล้วนะครับ จุดต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็น มอเตอร์เดนนะครับมอเตอร์เดนนะเนี่ยครับ มันจะเป็นมอเตอร์เดนนะครับ มันอาจจะสลับกันนิดนึงนะครับเนี่ย แต่ตรงนี้เราเป็นมอเตอร์เดน มอเตอร์เดนสีอะไรนะถ้าเราจำไม่ได้ปุ๊บเรามาดูตรงนี้ครับที่เราเนี่ยครับทำการติ๊กไว้โอ้สีเหลืองนะครับมอเตอร์เดนสีเหลืองเราก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นวาล์วน้ำครับ วาล์วน้ำ จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่วาล์วน้ำสีอะไรวาล์วน้ำเขียวเราหาปลายสายเขียวครับนี่เห็นไหมครับ สีเขียวเขียวนี่ครับ เสียบลงไป นี่นะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะเป็นนี่ครับ คอมมอนรวมนะพวกกาวพวกนิวตันอะไรพวกนี้นะครับ สองสายที่เหลือนะครับ สีน้ำเงินนะครับเราจะไว้ นอกสุดนะครับ สีดำเราจะไว้ข้างในนะครับ โอเคนะครับคือจุดนี้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปนะครับ ตัวบนสุดนะครับเราจะเทียบจากนี่ครับตัวเฟลชเชอร์นะครับ นี่ครับ ตัวบนสุดมันจะเป็นตัวนี่ครับสีม่วงนะครับ เราเอาสีม่วงมาเสียบเข้ากับจุดนี้นะครับ ตัวแล้วก็ สีส้มนะครับ สีส้มจะอยู่ล่างสุดนะครับ ตรงกลางจะเป็นกาวนะครับ โอเคนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะลองเทส บอร์ดนะครับบอร์ดว่าใช้งานได้ไหม เมื่อมันใช้งานได้เราก็จะทำการประกอบนะครับเพื่อนำไปทดลองซักนะครับ เสียบปลั๊กหน่อยนะครับ เราเช็คความเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องรอยที่หนูทำลายนะครับ เครื่องนี้นะครับ ได้มาที่ ร้านขายของเก่านะครับแถวแถวบ้านนะครับแถวกุศกรโคกจานเราเนี่ยนะครับ เพราะว่า เราไปเจอโอ้สภาพมันย่ำแย่มากนะครับ ก็เลยเอามาพอดีว่าที่ร้านเรา ไม่มีเครื่องซักผ้าจะมาซักพวก เศษผ้าที่เช็ดน้ำคราบน้ำมันนะครับเช็ดไม้เช็ดมือนะครับ เราก็จะทำการซ่อมเครื่องซักผ้า อัตโนมัตินะขึ้นมาใช้สักหนึ่งเครื่องนะครับโดยทำการนะ เดินบอร์ดใหม่นะครับเข้าไปนะครับ อันนี้เราทำการเปิดนะครับเปิดเครื่อง โอเคนะครับไฟเข้าแล้วนะครับ จากนั้นเราตั้งมาที่คำว่าสปินครับปั่นแห้งก่อนนะ โอเคเป็นเมื่อสปินแล้วกดสตาร์ทครับ โอเค ถ้ามันกรณีมันดังอย่างนี้นะครับ ดีเลยนะครับดีมากๆนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ กรณีดังอย่างนี้นะครับ เราการปิดไปก่อนนะครับ เราอาจจะเสียบสายผิดนะครับสายตาไม่ดีอย่างเงี้ยเราถอดปลั๊กก่อนนะครับ เรามาสลับนี่ครับระหว่างเหลืองกับเขียวนี่ครับ โอเคนะครับ ทำการสลับนะครับ เอาสีเหลืองมาไว้ล่างนะครับ เสียบเข้าไปนะครับจากนั้นสีเขียวไปไว้ข้างบนนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเสียบปลั๊กลองใหม่ครับ มันดีมากเลยนะครับถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้น เราจะได้ชี้นำในการแก้ไขให้นะครับ จากนั้นเรามากดเปิดใหม่ครับปึ๊บ เลือกปั่นนะครับ นี่เป็นสปินแล้วนะครับ กดสตาร์ท จากนี้เรามาดูที่ มอเตอร์เดนครับ มันดึงไหมครับ โอเคนะครับดึงนะครับ มอเตอร์เดน ดึงวาล์วขึ้นมาสุดนะครับ โอเค จากนั้น เราจะรอสักพักครับ หากมันเกิดกรณีแบบนี้นะครับเรามาทำการแก้ไข เกิดเหตุการณ์นะครับมันหมุนเฉพาะตัวใบซักแต่ตัวถังมันไม่หมุนนะครับเราจะต้องมาลองสับเนี่ยนี่ครับ สายที่มันไประหว่างมอเตอร์ซ้ายกับขวานะครับสับ เปลี่ยนข้างกันใหม่นะครับเรามาลองอีกทีนะครับ เปิดเครื่อง นะครับแล้วก็ตั้งไปที่สปินนะครับ โอเคนะครับกดสตาร์ท ดูตัวมอเตอร์นะครับ อีกทีนะครับ โอเคครับ มอเตอร์นี้ดึงสุดนะครับสุดอยู่นะ เรามารอดูว่า ถังมันจะปั่นไหมครับ นะครับรอสักพักนะครับ มันจะล็อกตัวถังนะฮะ ให้มันหมุนไปพร้อมกันไหมนะครับ รอสักพักนะครับ น่าจะประมาณ1 นาทีนะครับ ในการเริ่มกระบวนการปั่นแห้งนะครับ ประมาณ1 นาทีนะน่าจะได้1 นาที2 นาทีอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เราต้องรอดูสักพักหนึ่งนะครับ โอเค นะครับเห็นไหมครับ หมุนแล้วนะครับ โอเคนะครับ เป็นนั้นว่าตัวถังนั้น ที่เราเดินมาใช้งานได้นะครับ อันนี้เราก็จะมาเริ่มกระบวนการประกอบแล้วก็นำไปลองซักนะครับซักผ้าดูนะครับ ว่ามันปล่อยน้ำเข้า ตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกจนถึงจบกระบวนการนะครับ มันทำงานปกติไหมนะครับเราไป รอชมในการซักนะฮะในวิดีโอถัดไปนะครับ นี่ครับก่อนประกอบนะครับเนี่ยเรามาละเลงนะฮะกาวดักหนูกันหน่อยนะครับ นี่ครับ <laughs> เพื่อให้หนูเข้ามาทำลายนะครับเครื่องซักผ้าของเรานะครับ เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ไปลองซักกันเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันไม่มีตัวกรองนะฝุ่นนะครับตรงนี้จุดนี้ไม่มีตัวกรองฝุ่นนะครับดูครับ ข้างในโอ้โห ฝุ่นเต็มเลยนะครับ เราจะต้องไป มันไม่มีตัวกรองฝุ่นนะครับฝุ่นเต็มเลยนะครับเราเขี่ยมาก่อนนะครับ แล้วเราก็อันนี้ครับ ไปหามาแล้วของใหม่ นี่ครับ พร้อมใช้งานครับ เปิดน้ำนะครับฟึบ โอเค น้ำมารอแล้วครับ อันนี้กดเปิดเครื่องครับ แล้วก็กดสตาร์ทเลย มาแล้วนะครับน้ำมาแล้วนะครับ มารอดูกันว่ามันจะซักไหมนะครับ โอเคครับ เริ่มกระบวนการซักแล้วนะครับ มารอดูว่ามันจะปั่นแห้งนะจบกระบวนการคือปั่นแห้งนะพร้อมให้เราตากไหมนะครับ เข้าสู่ขบวนการปั่นแห้งแล้วครับ เป็นอันว่า ใช้งานได้ครับปกตินะครับ หากพ่อพ่อแม่ท่านใดนะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทางช่องทหารผ่านศึกพาซ่อมด้วยนะครับ สวัสดีครับ